สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิว ขายที่ดินที่อยู่ ตำบลณรงค์ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ สามไร่ สองงาน เก้าตารางวา อยู่ติด กับถนนลาดยางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสามเจ็ดหนึ่ง สาย อำเภอศรีขะ ศรีขอรภูมิ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง สามารถ โอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับนี่ โอ้โห ที่ดินที่มีแปลงสวยหน้ากว้างจริงๆนะครับ อยู่ติดกับชุมชนอยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ บอกราคาขายเลยนะครับ ขายไร่ละ เก้าแสนบาท เก้าแสนบาทราคานี้ต่อรองได้ด้วย นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยงามมากนะครับเพราะมีหน้ากว้างเหลือเกินนะครับ นี่ ที่ดินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินเนี่ยจะเป็น รูป สี่เหลี่ยมเลยนะครับนี่แปลงที่ดิน โอ้โหสวยงามมากงดงามเหลือเกินนะครับที่ดินแปลงนี้นี่ หน้ากว้างแล้วก็เป็นรูปเกือบสี่เหลี่ยมเลยนะครับนี่ เป็นรูปแปลงสวยงามมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่เหมาะสำหรับนักธุรกิจ นักธุรกิจที่จะมีโครงการ จะสร้างปั๊มน้ำมันเนี่ย โอ้ที่ดินแปลงนี้นี่ใช่เลย แปลงนี้ใช่เลยสร้างปั๊มน้ำมันหรือว่าจะเป็นโครงการ ก่อสร้าง ร้านค้า ร้านพาณิชย์ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนี่โอ้โหที่ดินแปลงนี้นี่ใช่เลย ที่ดินแปลงนี้ใช่เลยโอ้โห หรือโครงการ สร้างโกดังเก็บสินค้านี่ โอ้โห ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามเลยที่ดินแปลงนี้นี่ เป็นที่ดินแปลง ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีสามไร่ สองงาน เก้าตารางวา โอ้อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ ใกล้ๆกับชุมชน ใกล้ๆกับตัวเมือง ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนักนะครับ ระหว่าง อำเภอสังขะ กับอำเภอศรีนรงค์ ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ระหว่างกึ่งๆกลางๆระหว่าง อำเภอสังขะกับอำเภอศรีนรงค์นะครับห่างจากอำเภอศรีนรงค์เข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ในระยะทางเพียง หกกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจาก เทศบาล อำเภอสังขะเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ในระยะทาง สิบกิโลเมตรเท่านั้นโอ้โหเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่าง สองอำเภอที่อยู่กลางๆนะครับกลางๆระหว่างสองอำเภอโอ้โหเพราะฉะนั้นนี่เหมาะเหลือเกินนะครับสำหรับนักธุรกิจที่จะลงทุนในเรื่องการสร้างปั๊มน้ำมันหรือว่าจะสร้างเป็นร้านค้า วัสดุก่อสร้างหรือว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าโอ้โหที่ดินแปลงนี้นี่ตอบโจทย์ได้ ทุกคำถามเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่ห่างจาก เทศบาลอำเภอลำดวนเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ในระยะทางสามสิบกิโลเมตร ห่างจากเทศบาล อำเภอบัวเชษเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้นี่ ระยะทางก็ ยี่สิบห้ากิโลเมตร แล้วก็ห่างจาก เทศบาล อำเภอศรีขอระภูมิเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางห้าสิบกิโลเมตร ห่างจากเทศบาลเมืองสุรินทร์เข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางเพียง ห้าสิบกิโลเมตรเช่นกันโอ้โหเป็นพื้นดินที่อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองสุรินทร์หรือว่าตัวเมืองอำเภอ ทุกๆอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหานะครับที่ดินสามไร่ สองงาน เก้าตารางวา ราคาขาย ไร่ละ เก้าแสนบาท เก้าแสนบาท ท่านที่สนอกสนใจก็ติดต่อผมนะครับนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดิน และก็ทีมงานที่ไว้วางใจให้ผม นายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไป ท่านใดที่ต้องการฝากขายบ้านขายที่ดินขายที่นาขายที่สวน ติดต่อผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่ม หรือเคนเมืองสุรินทร์ได้ทุกเวลา บริการเป็นกันเองนะครับ รับติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ ทำการตลาดรีวิวโฆษณา ให้ฟรี <laughs> ไม่ต้องเสียสตางค์แม้แต่บาทเดียว อันนี้ก็ขอขอบคุณไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่คอย กด ไลค์ กดติดตามให้ผมเคนเมืองสุรินทร์เรื่อยมานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ